รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อมรินทร์ทีวี
คู่ซ่าปลาไพดูโอสยบมารโคตรมหาปลัย
เขากล่าวหาว่า เมียสุดที่รักของผมเนี่ยไปมีชู้
เป็นความจริงไหม
มันไม่จริงอยู่แล้วเมียสุดที่รักผมจะมีชู้ได้ไง
หัวหล่อขนาดนี้ โอ้โห
ชวนทนายแม่มาด้วยนะทนายแม่ทนายกฤษณะทนายกุ้งนะ
เอาก็ตีตีตี
อย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
เฮ้ยไอ้โก้ไอ้เหี้ยต้องแตกจริงด้วย โอ้ย
สวัสดีนะฮะมิตรรักแฟนเพลงโอ้ไม่ใช่มิตรรักแฟนเพลง FC หมอปลา FC ทนายไพศาลและ FC ทุกๆคนที่เข้ามาติดตามรายการคู่ซ่าปลาไพ
คู่ซ่า ปลาไพ
วันนี้ หมอปลาเนี่ยตื่นแต่เช้าเนี่ยยังไม่อาบน้ำอาบผ้าเนี่ยเพราะมีภารกิจแต่ไม่ได้ช่วยคนอื่นนะ ช่วยตัวเองช่วยตัวเองแต่ไม่ได้ช่วยที่ห้องน้ำนะ ต้องไปศาลต้องไปศาลนะวันนี้ผมต้องไปขึ้นศาล
ขึ้นศาล
ไม่ใช่ศาลพระภูมินะถ้าศาลพระภูมิไม่เป็นไรเลยทุบแม่งจบ วันนี้ มีทั้งฟ้องเขาแล้วก็เขาฟ้องเราสามศาลครับสามศาลในวันเดียวกัน
สามศาลในวันเดียวกัน
ศาลแรกสกลนครส่งทนายออฟไปแล้วศาลที่สองเพชรบุรีศาลที่สามเพชรบุรี
ศาลแรกที่สกลนครนี่คือพี่โดนเขาฟ้องเรื่องอะไรพี่
เขาฟ้องผมถ้าใครย้อนไปดู เกี่ยวกับโรงงานถุงมือเนี่ยที่กรุงเทพเนี่ยแล้วอันเนี้ยผมว่ามีการทำลาย ศาลพระภูมิ ศาลพ่อปู่อะไรไม่ทราบเนี่ยพ่อปู่มันจริงกองอะไรไม่รู้นะทีเนี้ยก่อนผมจะทุบศาลเนี่ย มันก็มี ร่างทรงคนหนึ่ง เขาก็บอกกับพี่ติว่าเนี่ยหมอปลาเนี่ยถ้ามาทุบศาลเนี่ยมันจะมีอันเป็นไปภายใน3 วัน 7 วัน
เหรอ
ถ้าเธอไม่เชื่อก็แต่
ครับ
แล้วคุยกับพี่ติ พี่ติก็เปิดวิดีโอคอลคุยกับเขาเลย พอคุยกับเขาปั๊บ ผมก็ถามว่าเอ้าคุณรู้ได้ไง3 วัน 7 วันผมมีอันเป็นไปเนี่ยผมก็ถามคุณกลับว่าคุณกินยาแล้วหรือยัง แค่นี้ครับโดนฟ้อง บ้าบอคอแตก
โดนฟ้องแค่ประโยคนี้ประโยคเดียวเลย
นะครับประโยคนี้นะฮะเพราะบ้านเมืองมันมีขื่อมีแปรไม่ใช่ว่าด่าคนอื่นเขาเสร็จพอเขาว่ากลับไปมั่งมาฟ้องเขามันไม่ใช่ครับ ส่วนอีกคดีหนึ่งนี่เลย
เช้ามากเลยอะ
เขากล่าวหาว่าเมียสุดที่รักของผมเนี่ยไปมีชู้กับไอ้บาส AF หรือเด็กวัดพุ แล้วกล่าวหาว่าบ้านหมอปลาเนี่ยเป็นซ่องโจรนะและมีการบุกรุกมีการไล่สดมายันนี้เลย
มาถึงนี่เลยพี่
นะ มาถึงนี่เลยครับพกปืนมาด้วยพกปืนบีบีกันมาด้วยฟ้องเขาสอง โดนฟ้องหนึ่ง ถ้าเราไม่รู้จักใครเขาดีเนี่ยอย่าไปตัดสินคนจากคำพูดอีกคนที่เขาไม่ชอบคนคนนั้นอันนี้ไม่ใช่ว่าแค่ผมคนเดียวนะ คือผมบอกว่าถ้าเราไม่รู้จักใครเขาดีเนี่ยอย่าไปตัดสินเพราะสิ่งที่จะตามมาเนี่ย หมายศาล
อันเนี้ยคือคำเบิกความที่อ่านก่อน
แกเพิ่งให้ใช่ไหมร้านเนี้ย ดูฮะจะเบิกฟาร์มวันเนี้ยมันเพิ่งให้
อันนี้พี่ฟ้า ผมให้พี่เมื่อคืนแล้วพี่อย่ามาตอแหลผมไปเคาะประตูแล้วเมื่อคืนเอาอย่างนี้ผมสรุปให้เลย คือเราไม่ได้มดเท็จอะไรทั้งหมดคือวันนั้นน่ะวันที่เกิดเหตุจำได้วันที่อะไร
14 ธันวา
14 วันนั้นนะผมมาอยู่ที่สมุทรสาครเพราะเนื่องจากว่าผมว่าไปช่วยเรื่องพระ
ไปทำอะไร
กระทำชำเราเด็ก
หลังจาก
เข้าใจไหม
สั้นๆไม่ต้องเยอะ หลังจากนั้นเนี่ย
หลังจากนั้นเนี่ยไอ้ปอนเนี่ยหรือว่าที่นายทศพรน่ะก็โทรศัพท์มาหาผมว่า
บอกว่า
มียูทูบเบอร์ช่องหนึ่งกำลังจะเข้ามาอีก10 โลจะมาถึงบ้านหมอปลา
มันเห็นจากไหนมันเห็นอะไรตอนนั้นมัน
ใน YouTube
ใน YouTube ครับใน YouTube
เขาทำอะไรอยู่ตอนนั้น
เขากำลังไลฟ์สด
เขาไลฟ์สด
ผ่านช่องเขา
ใช่
ช่องเขาเอง
ซึ่งมีคนติดตามอยู่ตอนนั้นน่ะ 20,000 กว่าคน
20,000 กว่า
ไปเรียกหมอปลาคุยกูดิ อยู่ไหนหมอปลาลูกพี่หมออยู่ไหน หมออยู่ไหน
หลังจากนั้นเนี่ยเราเกรงว่ายังไงเราเกรง
เราเกรงว่าเรากลัวจะได้รับอันตราย
ตอนแรกกับคนในบ้าน
ผมก็ไอ้ปอมก็บอกแล้วก็เปิด มือถือดูเลยแค่นั้นแหละ
ก็ดูว่ามันจะกลัวเข้ามาทำอะไรอย่างนี้แล้วเขาบอกเดี๋ยวไปดูหน่อยแล้วก็จะเข้ามาสวัสดีนู่นนี่นั่น
ทีเนี้ย ระหว่างที่เราเดินทางเข้ามาเราเข้าไปดูไลฟ์สดเขาอะช่วงนาทีที่10อะ
แต่ว่าทีที่10 กว่าฟ้าเนี่ย
เขาบอกว่าอะไรเขาว่าอะไร
เขาบอกว่า
เมีย
หมอปลาเนี่ยมันมีชู้กับไอ้บ้าน AF
เป็นความจริงไหม
ไม่จริง
มันไม่จริงอยู่แล้วเมียสุดที่รักผมจะมีชู้ได้ไง
หัวหล่อขนาดนี้ โอ้โห
เข้าใจหรือเปล่าแต่เมื่อกี้คุณบอกว่าจริงหรือเปล่าเหมือนคุณจะโดนฟ้องด้วยเนี่ยสรุปคุณมาช่วยผมหรือมาซ้ำผม
เบิกความในศาล มันเป็นคำเบิกความในศาลไง
ใช่
อ๋อ
ทีนี้นอกจากที่เขาจะกล่าวหาว่าตัวภรรยาคนมีชู้แล้วเนี่ยเขาพูด
เมีย
หาว่าจะได้เป็นซ่องโจรอีก
อะไรอีก
จริง
บ้านคุณเป็นซ่องโจรเหรอ
ต้องโจร
จะบ้านซ่องโจร บ้านผมนะมันเป็นสถานที่คนที่ไม่มีที่จะไปคนที่เดือดร้อนไม่ว่าจะเป็นเหนือธรรมชาติหรือจะเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์เรายินดีช่วยบ้านหลังนี้เป็นแบบนี้
ค่ะ มาอยู่ที่บ้านเรา ตกทุกข์ได้ยากมาได้หมดเลย
หรือว่าบ้านคุณมีคนหน้าตาเป็นโจรเยอะ
นะ
อาจจะมีโจรแต่ปล้นใจ
君の虜になってしまえばきっと。
ไม่ได้ปล้นสวัสด
ประมาณนั้น
ทีเนี้ยแล้วคำว่าเขาบอกว่าบ้านคุณเป็นซ่องโจรเนี่ยเป็นเรื่องจริงไหม
อาญาไม่จริงค่ะ
มันไม่จริง
ให้เขาเข้ามาดูได้เลย
บ้านหมอปลาจะเป็นซ่องโจรได้ไงเพราะหมอปลาออกสื่อทุกวันจะเป็นซ่องโจรอ่ะผมติดคุกไปแล้ว
ถ้าเป็นซ่องโจรมันไม่เข้ามาง่ายๆอย่างนี้หรอก
ก็คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือเราทราบตอนที่เขาไลฟ์สดแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
เมื่อวันที่14 ธันวาคมเวลาประมาณ 4 โมงเย็น
ทีนี้พอมาถึงบ้านเจอเขาไหม
เจอ
เขาออกบ้านได้ไหมตอนนั้น
เขายังออกไม่ได้เพราะเนื่องจากว่าเราเป็นห่วงความปลอดภัยของคนที่นี่เพราะเนื่องจากเขาพูดในไลฟ์ว่าเขาจะยิงตั้ง3แม็กเขามีปืนเขามีมีด
เพราะเรากลัวอันตราย
ไอตอนที่เขาพูดในไลฟ์กันอะ
แล้วมีการกล่าวอ้างถึง
แล้วมีการแจ้งตำรวจไหม
แจ้งครับ
หลังจากนั้นนะหลังจากนั้น
ใครแจ้ง
หลังจากนั้นแจ้งตำรวจครับ
ตำรวจมา
ตำรวจมา
ใช่ค่ะ
แล้วก็ปรากฏตามข่าวอะไรใช่ไหม
ใช่ครับ
ล่าสุดนะฮะมียูทูบเบอร์บุกไปนะฮะที่บ้านหมอปลาขับรถมาพร้อมกับลูกสาวและตะโกนด่าหมอปลากับน้ำฟ้าไปกล่าวหาว่าคุณน้ำฟ้ามีชู้
ค่ะ
ตำรวจตามมาล็อกตัวนะครับคุณผู้ชมฮะ
ที่ตรวจเจออะไรบ้างครับตอนนั้น
ค่ะ
เจอ
มีด
ปืนแล้วก็มีด
เป็นบีบีกันแล้วก็มีดใช่
ยาวๆอ่ะ
คือวันนี้นะ มาว่าความให้นายจิรพันธ์เพชรขาวนะที่เรารู้จักกันในนามหมอปลาแต่ตอนนี้ตัวมันไปแล้ว นะ
ไปไหนพี่
ไปถ่ายรายการกับไอ้โกบอย
แล้วคดีความเขาล่ะ
ก็ว่าให้มันเสร็จคดีหนึ่งแล้วนะเพิ่งเสร็จลงมาไม่เจอตัวแล้วหายโจทย์หาย วันนี้อุตส่าห์นะชวนทนายแม่มาด้วยนะทนายแม่ทนายกฤษณะทนายกุ้งนะแล้วก็ให้ชวนทนายน้องมานะทนายพิพัฒน์ทนายแป๊ะมาด้วยคดีมันเยอะมากนะไอ เนี่ยแม่งก่อคดีไว้เยอะไอหมอปลาเนี่ยเดือนหนึ่งโดน100 กว่าคดีอ่ะเหนื่อยไหมเป็นเพื่อนกับมันเนี่ยแล้วแม่งเห็นแก่เงินแม่งไปแล้ว คืออยากพูดเพราะๆไงเพราะอยู่ในชุดไงก็จริงๆก็อยากพูดแหละ คิดเอาเองแล้วกัน
นี่คือเขาทิ้งพี่เลยเหรอ
ทิ้งดิแม่งเห็นแก่เงินไปกับไอ้โกบอยเนี่ยไปถ่ายรายการนิกกี้อะไรเงี้ยเดี๋ยวจะไปบุกแม่งที่รายการอ่ะเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวต้องไปขึ้นอีกคดีนึงนะปล่อยให้แม่งไปถ่ายโกบอยก่อนเดี๋ยวตามไปสบัมห้ามแม่งที่นู่นแหละ นะไปถ่ายนิกกี้เนี่ยยังไม่รู้แม่งถ่ายไอ้โกบอยอีกคนนึงเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวไปกันแม่งหมดเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวขึ้นอีกคดีก่อนนะครับโอเคนะ เนี่ยเขามีแต่ทนายทิ้งลูกความไอ้สัตว์นี่ทิ้งกูอยู่ที่ศาล มึงบอกมึงช่วยประชาชนเงินที่
มึงหิวแสงมึงหิวแสงขนาด มึงเห็นกล้องไม่ได้เลย มึงเป็นทนายมึงระวังมึงต้องพูดกับประชาชนอย่างสุภาพ
ปลาไพ ดูโอสยบมารโคตรมหาปลัย